ดูนี่น่ารักมาก มีหลายแบบ นี่ก็น่ารัก อันนี้ สามร้อย ส่วนมากก็จะเป็นงานป้ายเนาะ อุ้ยอันนี้ผ้านุ่มมากเลยอ่ะ เป็นเหมือนไหมพรมนะคะ นุ่มมาก นี่ อันนี้ก็จะเน้นไปทางผู้ชายซะส่วนใหญ่นะคะ เสื้อผ้าผู้ชายเนาะ เสื้อยีนเอยอะไรเอยนะคะ นี่นะคะ เป็นขนเป็ดขนห่านขนอะไรก็มีหมดเลย นี่ก็สวยอะ ใครที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนะ มาดูร้านนี้เลย เยอะมากเห็นไหม สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวพาทุกคนมาอยู่ที่ยูเนี่ยนมอลล์ห้าแยกลาดพร้าวค่ะ วันนี้จะพามาดูเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวที่นี่นะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะคะ ที่แบบว่าเขาเป็นแหล่งขายเสื้อผ้าเนาะ มีแต่สวยๆค่ะทุกคน อย่างเงี้ย อันนี้ก็สวยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นงานป้ายเนาะ อุ้ยอันนี้ผ้านุ่มมากเลยอ่ะ เป็นเหมือนไหมพรมนะคะ นุ่มมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบขนมิงค์นะ ถ้าช่วงนี้ต่างจังหวัดอะ อากาศเขาก็จะเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วเนาะ ก็พามาดู อันนี้ สองร้อยเก้าสิบ นะ ก็จะมีหลายสีนะคะ อืม ใครจะไปเที่ยวต่างประเทศนะ แนะนำเลยร้านนี้นะคะ มีแต่สวยๆทุกคน เป็นสเวตเตอร์อันนี้ สามร้อยเก้าสิบ บาท สามร้อยเก้าสิบ ก็มีหลายสีเหมือนกัน อุ้ยนี่สวยจังเลยอ่ะ เนี่ย สีดำนะคะ เมื่อกี้สีขาว นี่สีดำ สวยอ่ะ สวยจริงนะเนี่ย ดู จะมีหลายแบบมากเลยนะคะ นี่ก็สวย แล้วก็จะมีแบบ แบบนี้ก็มีคริสต์มาสเนาะ โอ้ สวยจัง สวยทุกคน อุ้ยร้านนี้สวยจริงนะเนี่ย อันนี้สวยมีหลายแบบ เขาจะไซส์ใหญ่นะคะ ดูข้างในก็มีนะ สวย ใครจะไปเที่ยวต่างประเทศเนาะ แนวนี้นะคะ ก็เอามาดูได้นะคะ ที่ยูเนี่ยนมอลล์ อันนี้จะเป็นชั้นสองนะคะ ที่ดาวอยู่ นี่ก็จะเป็นกางเกงยีน ที่นี่เสื้อผ้าจะเยอะมากนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้าแบบวัยรุ่นเนาะ จะมีหลากหลายราคานะคะ อุ้ยนี่เป็นกางเกงนะเซลล์ร้อยหนึ่ง กางเกงผ้านะ จะเป็นหลากหลายสี ร้อยเดียว โอ้ กระโปรงก็มีนะคะ ร้อยหนึ่ง นี่ร้านนี้ก็จะมีแต่สวยๆ เขามีส่วนลดด้วยนะ <chuckles> แบบนี้ อืม
แล้วกระเป๋าพวกเนี้ยเอเตอร์
เยอะมาก ช่วงนี้เสื้อกันหนาวอะไรพวกเนี้ยก็จะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นเนาะ เสื้อผ้าเขาก็จะเน้นไปทางกันหนาวเสียส่วนใหญ่นะคะ นี่ร้านนี้จะเป็นเสื้อสูท สูทสั้นสูทยาว แล้วก็จะมีไหมพรมด้วยนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาท ไหมพรมหนานะ สามร้อยเก้าสิบ ก็ดู อุ๊ย อันนี้สวยจัง มุ้งมิ้งมากดูสิ ที่นี่อะราคาเขาก็จะต่างจากประตูน้ำนะคะทุกคน เพราะว่าผ้า ผ้าเขาอะก็จะเป็นคนละแบบเนาะ ส่วนมากจะไปทางงานป้ายนะคะ เนี่ยไหมพรมนะ นี่ อันนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาท ก็จะเป็นงานป้ายซะส่วนใหญ่นะคะ จะมีหลายแบบ อุ๊ย นี่สวยจัง จะมีสีชมพู สีครีมนะคะ เนี่ย มีแต่สวยๆ โอ้ อันนี้ก็สวยนะ เท่าไหร่เอ่ย อ่า อันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ จะเป็นอย่างนี้ ไหมพรมนะคะ สวยมาก เสื้อผ้าเยอะมากนะคะที่นี่ เสื้อยืดอย่างเงี้ย เสื้อเชิ้ตอย่างงี้มีหมดเลย มีทุกแบบทุกแนวนะคะ ชุดว่ายน้ำก็มีนะจ๊ะ ก็จะมาโผล่ตรงนี้ กางเกงเงี้ย สวยจ้า ดูกางเกง กางเกงก็เยอะนะคะ ที่เนี่ยส่วนมากชั้นที่ขายเสื้อผ้าก็จะมี สอง สาม สี่ ประมาณนี้นะคะ นี่ไหมพรมนี่ก็สวย โอ้ อันนี้ก็สวยนะ สองร้อยเก้าสิบบาท มีหลายสี แนวนี้เยอะดีนะ ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย นี่ร้านนี้ไหมพรมเยอะมาก เฮ้ยทุกคน ไหมพรมนะคะ ราวนี้ก็คือราคาเดียวกันหมดเลย ก็คือ สามร้อยเก้าสิบบาท มีทุกแบบทุกสีเลย แล้วไหมพรมแบบอย่างดีด้วยนะคะ หนามาก โอ้ นี่อันนี้ก็จะถูกหน่อย อันนี้ก็จะถูกลงมาอีกนะคะ ไหมพรมนะ สองร้อยเก้าสิบบาท สวยจังเลย นี่มาดูทางนี้ นี่ นี่ก็น่ารักนะ ไหมพรมคริสต์มาส แบบนี้นะคะ เขาก็จะจัดเป็นเซตนะ นุ่มจัง ผ้านุ่มมากนะคะ นี่ สองร้อยเก้าสิบ บาท ผ้านุ่มมาก แบบนี้ อันนี้ สามร้อยเก้าสิบ นะคะ นี่มาดูร้านนี้ก็จะเป็นชุดเดรสนะคะทุกคน เดรสแบบลายดอกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็มี มีแต่สวยๆ อืม อุ้ยนี่สวยจัง คนขายไม่อยู่แต่ดูได้นะคะ เดรสดอกไม้แบบนี้ ผ้าแบบผ้าชีฟองนะคะ สวยจังเลย ห้าร้อยเก้าสิบ เอ้ย ห้าร้อยห้าสิบ เอ้ย ไม่ใช่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะเนี่ย เยอะมากเสื้อผ้า มาดูร้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบ เสื้อไหมพรมนะคะ แขนสั้น แบบนี้เลย สองร้อยห้าสิบ บาท หลายแบบมาก เนี่ย เหมือนที่เขาใส่โชว์นี้นะคะ น่ารักเนาะ ที่นี่ก็จะเดินง่ายหน่อยนะคะ คนไม่เยอะไม่แน่นเหมือนประตูน้ำเหมือนแพลตตินั่มอะไรอย่างเงี้ย ร้านนี้ก็อลังการเวอร์วังมาก <chuckles> ออกงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่นี่มาดูร้านนี้ชุดแบบว่า เป็นชุด อ่า เขาเรียกอะไร เดรสเนาะ พอดีตัวอะไรอย่างเงี้ย เป็นการเป็นงานนิดนึง โอ้ สวยทุกคน ผ้าดีมาก ไปต่อจ้า ดาวไม่ได้มาเดินนานมากแล้วนะ ยูเนี่ยนมอลล์ กางเกงยีนก็มี ถ้าใครแบบตามข่าวสารเนาะ เขาก็จะแบบ ก่อนหน้านี้เขาจะมีข่าวที่แบบท่อส้วมแตก <giggles> กลางห้างยูเนี่ยนมอลล์นะคะ ดาวก็ไม่รู้ว่าจุดไหนของห้างนะ แต่ตอนนี้เขาก็ซ่อมแล้วแหละ เยอะมาก เสื้อผ้ามีแต่สวยๆ
คนกำลังมีความรักก็แบบนี้แหละ
เยอะมากจริงทุกคน
ไปหาส่งรูป
แล้วเสื้อผ้าส่วนมากก็จะเป็นงานป้ายอะไรพวกนี้นะคะ นี่ อยากจะเน้นแบบว่าเสื้อกันหนาวเนาะ ก็เผื่อใครที่แบบ จะไปเที่ยวต่างจังหวัดภาคเหนืออะไรเงี้ย อุ๊ยอันนี้ เป็นฮู้ดนะคะทุกคน อุ๊ยเป็นฮู้ดแบบเบา แต่นุ่มมากนะคะ เนี่ย เสื้อ คริสต์มาสเอย อะไรเอ่ย เสื้อผ้าสวยๆ ไหมพรมเยอะมากนะคะเสื้อไหมพรมนี่ร้านนี้อุ้ยนี่น่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคน ดูนี่น่ารักมาก มีหลายแบบ สวยหวานมากเลยอะ นุ่มมากนะคะ อันนี้สี่ร้อยเก้าสิบ นี่ก็น่ารัก อันนี้ สามร้อยเก้าสิบนะคะ ก็จะมีราคาแปะเลยก็จะง่ายในการเลือกซื้อ อันนี้มีขนมิงด้วยนะ นี่มีแบบเป็นเฟอร์ แปะเข้าไปนะคะทุกคนสวยจัง ไปต่อ นี่แค่ชั้นสองนะ อย่าลืมนะอย่างที่ดาวบอกเขาจะมีสอง สาม สี่นะเสื้อผ้านะ แต่ว่าชั้นสี่อ่ะก็จะเป็นแนวผู้ชายอย่างเงี้ย นี่อันนี้ก็สวยสองร้อยเก้าสิบบาท อุ้ยไหมพรมเยอะมากทุกคน แล้วมีแต่ผ้าดีๆทั้งนั้นเลยนะแต่ละร้านอ่ะอันนี้ก็สวยมาก ไหมพรมนะคะ อืมข้างในก็มีอีกเยอะมากถ้าใครที่กำลังมองหาเสื้อไหมพรมแบบกันหนาวอ่ะดาวแนะนำเลยที่นี่นะคะยูเนี่ยนมอลล์ ไม่ผิดหวังแน่นอนจากที่ดาวเดินมาหลายๆร้านนะผ่านมานะคะมีแต่สวยๆนะคะแล้วก็ ราคาก็ไม่ไม่ได้แพงมากนะก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบว่า ขึ้นไปหน่อยก็จะประมาณสี่ร้อยเก้าสิบประมาณนี้นะคะทุกคนราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะ อันนี้คือสำหรับไหมพรมกันหนาวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีเสื้อแขนสั้นแขนยาวเนาะไหมพรมนะ เยอะมากแล้วไม่ได้มีแค่แบบว่าไหมพรมอย่างเดียวนะแบบอื่นก็มีอีกเยอะเลยนะคะ อันนี้คือชั้นสองนะ กางเกงก็มี เรียกว่ามีทุกแบบทุกแนวทุกสไตล์เลยแขนสั้นแขนยาว กันแดดกันลมกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยมีหมดนะคะ นี่ แต่ ดาวจะบอกว่าเท่าที่ดาว เคยเคยเดินอะทุกคน เหมือนแบบหลายๆร้านอะปิดตัวไปเยอะมากเลยนะจากเมื่อก่อนนะ อันนี้ เมื่อก่อนอะเขาจะแบบ เยอะกว่านี้นะคะทุกคนร้านอะแต่ว่าช่วงนี้ก็แบบว่า บางร้านก็ปิดตัวไปเยอะมากนี่ นี่เลย นี่ ร้านนี้ก็จะออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะคะ น่าจะเป็นแบบนี้อะ สวยอะทุกคนที่เขาจัดเซตไว้มันน่ารักมากเลยนะ เออสวยจัง ตัวเท่าไหร่เอ่ย เฮ้ยสวยอะ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็น อีกแบบอีกแนวละ อันนี้ก็จะเป็นส่วนในของในส่วนของชั้นสองนะคะทุกคนเดี๋ยวดาวจะพาทุกคนขึ้นไปชั้นสามแล้วนะ เพราะว่ามันเยอะเนาะ ก็จะให้ดูคร่าวๆว่าประมาณนี้นะคะในแต่ละร้านอะ มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งทางเลือกนะสำหรับใครที่ กำลังมองหาเสื้อผ้าอยู่อันนี้ก็จะเป็นเสื้อกันหนาว ไหมพรมนะคะส่วนมากก็จะเน้นไปทางไหมพรมนะคะทุกคนมีแต่สวยๆเฮ้ยก็สวยอะ โอ้น่ารักจัง น่ารักจังเลยทุกคนไหมพรมนะคะ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสามกัน นี่เราขึ้นมาถึงชั้นสามแล้วนะคะ อ้าวไปเดินทางไหนก่อน ทางนี้ดีกว่า อู้เยอะมากนี่ ก็จะแนวแบบว่า อะไรอะ วัยรุ่นเนาะ บางทีก็เข้าไม่ถึงนะคะ <chuckles> โอ้โซนนี้ก็จะเป็นเสื้อสูทชุดสูทผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะคะเนี่ยแบบเนี้ย ใครที่มองหาสูทอยู่เนาะ ก็จะเป็นแนวนี้นะ นี่แบบนี้เลย แบบนี้เลย อันนี้สูทผู้ชายก็มีนะคะ อู้เป็นแบบว่า สูทแบบตัดเลยอะทุกคน ดีงามมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวดาวไปเดินฝั่งนู้นดีกว่า มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็จะสวยกว่า <laughs> เราเห็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าฝั่งนี้เขาจะสวยกว่าฝั่งที่เป็นสูทเมื่อกี้ นี่ อันนี้ก็จะเน้นไปทางผู้ชายซะส่วนใหญ่นะคะ เสื้อผ้าผู้ชายเนาะ เสื้อยีนเอยอะไรเอยนะคะ เน้นเสื้อผ้าผู้ชายนะ ร้านเนี้ย โอ้เยอะเลย โอ้แล้วก็สวยด้วยนะเนี่ย ผู้ชายจ้า เยอะเลยทุกคน อืมเขาเน้นผู้ชายนะ สวยเลย เดี๋ยวมาทางนี้มั่ง มาทางนี้มั่ง ดาวก็พาไปดู เอ่อ แพลตตินั่มนะคะ แล้วก็ประตูน้ำอะไรอย่างเงี้ย ไปดูมาหมดแล้วเนาะ ก็อยากให้ทุกคนได้มีหลายๆที่นะคะ แหล่งซื้อเสื้อผ้านะคะ นี่ก็มาดู ยูเนี่ยนมอลล์ ตรงห้าแยกลาดพร้าวนะคะทุกคน อยากให้เห็นว่าเสื้อผ้าที่นี่ก็แบบว่ามีสวยๆไม่แพ้ที่แพลตตินั่มหรือว่าประตูน้ำเลยนะคะ ไม่แพ้กันเลยนะ ส่วนราคาก็อาจจะต่างกันบ้างนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าเขาก็จะเป็นคนละเกรดกับประตูน้ำเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็จะเน้นไปทางงานป้ายอะไรพวกนี้ซะส่วนใหญ่ค่ะทุกคน นี่ แล้วมันไม่ได้น้อยๆนะ มันเยอะมากๆนะเขาบอก อันนี้ดาวอยู่ชั้น สามนะคะ นี่ อุ้ยเยอะมากนี่ก็เป็นเดรสอะ สวยจัง อันนี้ ที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะ บางร้านเขาจะแปะราคาไว้เนาะ มันก็จะง่ายต่อการเลือกซื้อ อุ้ยเนี่ยทุกคนร้านนี้สำหรับใครที่จะไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ หนังชามัวไหม แบบนี้เนาะ นี่ใส่ไปเที่ยวอากาศติดลบอะไรพวกนี้นะคะ เยอะมาก มีหลายแบบ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเต็มเลยทุกคน อุ้ยเลิศอ่ะ นู่น ข้างในก็มี อู้ มีแต่สวยๆอ่ะ ราคาก็นั่นแหละ ตามนั้นน่ะ พันกว่าบาท <laughs> เอาเรื่องอยู่ นะ นี่ โอ้ย นี่ก็สวย อืม เยอะมากเสื้อผ้าแบบ เอาตรงๆนะ เดินไม่ทั่วหรอก นี่ดาวก็เดินให้ดูคร่าวๆว่ามีประมาณนี้นะ เพราะว่าถ้าจะให้เดินแบบว่าทั่วทุกร้านเลย ให้ดูทุกร้านเลยอย่างเงี้ยบอกเลยว่า เป็นชั่วโมงก็ไม่ไม่จบไม่สิ้นนะคะ ไม่ทั่วเลยทุกคนมันกว้างมาก มันเยอะมาก มันไม่เชิงว่ามันกว้างนะ แต่ว่าเขาเยอะอะร้านเสื้อผ้าเขาเยอะมากๆนะ อารมณ์แบบว่าทั้งชั้นน่ะก็จะเป็นเสื้อผ้าหมดเลยอะไรอย่างงี้นะทุกคนก็จะมีหลายแบบหลายแนวมาก หลายเกรดหลายราคามากนะคะ หลายเนื้อผ้ามาก นี่ นี่ก็จะเป็นร้านขายกางเกงนะ ไปทางนี้เราจะไปทางนี้ เยอะจริงจัง นี่ เต็มเลย ชั้นสามแล้วเนี่ยเยอะมากทุกคน เดินไม่หวาดไม่ไหว นี่ก็จะเป็นชุดเดรสนี่ก็สวยนะเนี่ยโอ้มีฟองน้ำด้วย อันนี้นะ เอ่อไม่รู้ราคาเท่าไหร่ แบบนี้ก็มี โอ้ เก๋ๆ สวยๆ ใส่เที่ยวทงทะเลอะไรอย่างงี้นะ กางเกงยีนก็มี เกงยีนสองร้อยห้าสิบบาทเขาเซลล์ เยอะมากจ้า เต็มเลย <chuckles> อันเนี้ย เยอะมากเสื้อผ้าแนวนี้ เนี่ย โอ้ เวอร์วังเนาะ นี่นะคะ เป็นขนเป็ดขนห่านขนอะไรก็มีหมดเลย นี่ก็สวยอะ เท่าไหร่ไม่รู้ นุ่มมากทุกคน นี่ เป็นสูทคลุมนะคะ กันหนาว มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ นี่ อันนี้ก็มี เนี่ยดาวแนะนำจริงๆนะเนี่ย ใครที่จะไปเที่ยวต่างประเทศนะ มาดูร้านนี้เลย เยอะมากเห็นไหม เต็มเลยทุกคน มีหลายแบบมากๆ ยูเนี่ยนมอลล์นะคะ อันนี้ชั้นสามนะ ร้านเขาจะอยู่ชั้นสาม ยังไม่หมดดู อื้อหือ เสื้อผ้า แต่เสื้อผ้าจ้า ผู้หญิงผู้ชายมีหมดเลยนะคะ เนี่ยผู้ชายก็มี มีผู้หญิง นี่ก็สวย แล้วจะมีเสื้อผ้าไซส์แบบว่าสาว big size ด้วยนะ สาวอวบสาวอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ไซส์พิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ แต่ถ้าเป็นแถวประตูน้ำก็จะเป็นตรง ห้างกรุงทองพลาซ่าเนาะสำหรับสาวไซส์อวบอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นี่อ่ะบางร้านเขาก็จะมี เสื้อผ้าขายเฉพาะสาวไซส์อวบเหมือนกันนะ มาดูได้นะคะ ยูเนี่ยนมอลล์ นี่ เยอะมากจริงจังนะเนี่ย เยอะจริงๆทุกคน ดาวอ่ะจะไม่ได้ไปดูราคาทุกร้านนะคะ ก็จะให้ดูว่าที่นี่เขาจะมีแบบไหนบ้างอะไรบ้างนะคะ เผื่อใครที่แบบไปเดินแถวประตูน้ำหรือว่าแพลตตินั่มยังไม่ถูกใจยังไม่ได้อะไรเงี้ย ก็มาต่อที่นี่ได้นะคะ ที่ยูเนี่ยนมอลล์ตรงห้าแยกลาดพร้าวเนาะ อืม เขาเขาจะมีนี่นี่ก็จะเป็นชุดออกงานเนาะทุกคน โอ้สวยนะ <gasps> อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ สวยมาก ใครจะไปออกงาน ทรงพิเศษ งานตรงงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่นะคะ ดูตรงนี้ ต่อ เยอะจริงจัง อันนี้สามนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยชั้นสี่ จริงๆอ่ะชั้นสามอ่ะดาวก็เดินยังไม่ทั่วหรอกทุกคนเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆไปก่อนละกัน ว่ามีประมาณนี้นะคะถ้าใครอยากจะดูแบบละเอียดเงี้ยแนะนำให้ลองมาเดินนะคะทุก ลองมาเดินดู อืมนี่ก็ผู้ชาย เสื้อผ้าผู้ชายนะ ใครที่แต่งตัวเก่งๆก็ลองมาดู ให้ดูประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสามนะ ดาวจะลองเดินขึ้นไปดูชั้นสี่นะทุกคนว่าประมาณไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกัน ก็ส่วนชั้นสามก็ให้ดูคร่าวๆว่ามีประมาณนี้แล้วกันนะคะ นี่เราก็ขึ้นมาถึงชั้นสี่แล้วนะคะก็จะให้ดูว่ามีประมาณนี้วันนี้ก็จะเป็นเสื้อไหมพรมอ่ะ ก็จะมีอันนี้ รู้สึกว่าชั้นสี่อ่ะเขาจะเน้นไปทางเสื้อผ้าผู้ชายนะคะ ก็ โอ้จริงๆด้วย เน้นไปทางเสื้อผ้าผู้ชายนะ ใครที่ชอบแต่งตัวแนวแบบว่าเท่ๆออกแนวแบบ ผู้ชายผู้ชายก็มาดูได้นะคะ โอ้ สูทเอยอะไรเอยมีหมดนะคะโอ้ร้านขายเสื้อสูทแบบนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ชั้นสี่นะคะทุกคน มาดูได้ ก็จะมี เสื้อผ้า เสื้อแขนยาว เสื้อกันหนาวอะไรที่เป็นของผู้ชายอะเต็มไปหมดเลยนะ นี่นะคะมาดู อุ๊ยก็สวยอ่ะ โอ้ดีจัง นี่นะคะ ของผู้ชายนะ ผู้ชาย โอ้ตอบโจทย์มากเลยสำหรับแบบผู้ชายที่แบบว่าหาเสื้อผ้าใส่อยู่ แต่ว่า หาไม่ค่อยได้เนาะ ก็ลองมาเดิน ที่นี่ดูนะ ยูเนี่ยนมอลล์ เนี่ย ชั้นสี่นะคะ เสื้อผ้าผู้ชายเยอะมาก มีกันหนาวแบบนี้ด้วยนะ ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยทุกคน เฮ้ยเลิศอ่ะ ดีงาม ดาวก็จะให้ทุกคนดูว่ามีประมาณนี้เนาะ เผื่อใครที่สนใจอยากจะลองมาเดิน หรือว่ากำลังมองหาเสื้อผ้าอยู่เนี่ยก็ ลองมาเดินดูค่ะทุกคนที่ยูเนี่ยนมอลล์นะคะ ห้าแยกลาดพร้าวนะ เสื้อผ้าก็เยอะมากๆนะคะ มีหลากหลายราคา มีทุกแบบทุกแนวเลย ก็มีประมาณนี้ค่ะ ส่วนคลิปหน้านะคะ ดาวจะพาทุกคนไปลองที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ